พี่น้องคะข่อยละสูนให้ผัวข่อย โอ้ย ถ่ายรูปร้อยรูปบ่ได้จักรูปหมู่เจ้าก็มาเบิ่งติล่ะเบิ่งมันถ่ายให้ข่อยเด้อเดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งรูป เนี่ยจั่งซี้บ่เห็นฮอดหน้าฮอดตาห่ามึงเอ้ยวิวบักงามหนึ่งแต่ว่าหน้าบ่ได้เลย เบิ่งรูปมุมยืนบัดนี้ปานคนแคะเอาโลดพี่น้องเบิ่งโอ้ยข่อยมาเสียดายวิวแท้น้อวิวงามๆผัดเฮาถามว่างามบ่งามอยู่เพิ่นว่าเบิ่งความมันขี้คร้านถ่ายให้เฮาเบิ่งรูปนี่ถ่ายจั่งใดให้กูเหลือยี่สิบเซนนี่ ตอนนี้ตาลอยู่ที่คาเฟ่แดนเทวดาจ้าอยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่พี่น้อง เขาเจ้าตกแต่งงามงามพี่น้องคะสมกับชื่อแดนเทวดาอีหลี อันนี้ก็คือทางเข้าตั้งแต่ทางเข้าก็งามแล้วจ้าน้ำจะเป็นสีฟ้าเลยพี่น้อง ค่าเข้าจะอยู่คนละแปดสิบบาทจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในว่ามันมีหม้องถ่ายรูปหม้องใดแหน่ ที่พี่น้องเห็นควันๆนี่บ่แม่นไฟไหม้เด้อพี่น้องคะเขาเจ้าเฮ็ดให้บรรยากาศมันคืออยู่เทิงสวรรค์ นี่เด้ตากล้องข่อยเว้ามาข่อยละสูนบรรยากาศข้างในเย็นเย็นพี่น้องคะมีน้ำตกมีดอกไม้เขาเจ้าสิแต่งจำลองให้มันคือจั่งป่าหิมพานต์นี่นะพี่น้องข่อยคิดในใจโอ้ยอยากมีหมู่ผู้หญิงมานำกันเด้สิได้เปลี่ยนกันถ่ายรูปให้ผู้ชายถ่ายหรือว่าให้ผัวถ่ายนี่มันบ่ถูกใจพี่น้องคะมันถ่ายให้เฮาพอแล้วๆนี่เด้เดี๋ยวนี้นี่จุดที่เขาเจ้ามาถ่ายรูปหลายที่สุดก็จะเป็นจุดนี้คันผู้ใดแบบว่ามีฝีมือในการถ่ายรูปข่อยว่าสิได้รูปงามๆกลับไปหลายรูปอยู่นี่มายืนทำมิวสิกอยู่ในนี่บอกผัวถ่ายรัวๆเลยบ่ได้จักภาพ เชียงใหม่นี่เป็นจังหวัดที่แบบคาเฟ่หลายแรงพี่น้องคะแล้วแต่ละหม้องมีแต่หม้องงามๆมีแต่หม้องแบบว่าธรรมชาติแล้วก็เขาเจ้าตกแต่งงามแรงจ้าอันนี้ข่อยก็ใช้นางมาถ่ายให้ในถ้ำเบิ่งแหน่จนเปียกพี่น้องคะข้างในเขาสิจำลองเป็นคือถ้ำแล้วก็มีน้ำย้อยๆลงมาเพิ่นก็ว่าบ่ได้บ่ได้บ่งามว่าซั่นมาสิถ่ายให้ใหม่เอารอบสองเพิ่นว่าเบิ่งให้ข่อยย่างกลับไปเบิ่งมันสิได้บ่รอบนี้รอบนี้ก็บ่ได้อีกถ่ายตีนเจ้าของโอ้ของเงิดหลายโอ้ยเซาๆๆเดี๋ยวสิเฮ็ดเองเดี๋ยวสิถ่ายเองดอกฮือมาบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งรอบๆอันนี้ก็คือศิลปะทางภาคเหนือเพิ่นนะคะว้ายด้านหลังมีกระต่ายพร้อมพี่น้องคะเออเข้าใจว่ามันมีแต่ดอกไม้มีแต่วิวบ่ได้แท้มันเป็นสวนสัตว์น้อยอยู่ทางหลังพี่น้องเออข่อยเห็นชาวต่างชาติก็มาหลายเด้พี่น้องฝรั่งคนจีนหลายหลายเจ้าก็สิมีแครอทขายแก้วละยี่สิบบาทพี่น้องคะนี่มันก็มาท่ากินเบิ่งแหน่มีแต่โตเป็นตาฮักเป็นตาแพงพี่น้องเบิ่งมามันมาง่อยขาข่อยเบิ่งอ้วนคือหยังนี่เป็นอีกพิกัดหนึ่งที่ห้ามพลาดเด้อจ้าคันมาเที่ยวเชียงใหม่แดนเทวดาเด้อแต่คันไผมีเพื่อนสาวมานำก็สิฟินไปอีกแบบหนึ่งจ้าคันเอาผัวมานำเออก็สิน่ายากจักหน่อยเพราะว่ามันขี้คร้านถ่ายรูปให้เฮาเอาย่างมาอีกนิดนึงก็มีอั่นแพะปิกมี่พี่น้องเพิ่นเอิ้นแพะปิกมี่ว่าซั่นเป็นแพะแคะแหมจ้าย่างมาเรื่อยๆเฮาก็มาเจอสวนดอกไม้อีกแล้วพี่น้องคะโอ้ยถ่ายบ่หวาดบ่ไหวดอกไม้หลายแฮงเดือนนี้เดือนมกรามันเป็นหน้าดอกไม้อยู่แล้วพี่น้องคะสารพัดดอกไม้เลยบ่รู้สิถ่ายตรงใดดีถัดมาก็จะเป็นครัวพี่น้องคะครัวตั้งแต่สมัยเก่าชาวล้านนาเพิ่นเฮ็ดไว้นี่จ้าบรรยากาศในห้องน้ำข่อยก็ถ่ายมาเด้อไผเบิ่งมาฮอดหม้องนี้ก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องที่เบิ่งจนจบคลิปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ